เปิดหอย หอยเดื่อหอยเดื่อ
บายบาย
<laughs> เปิดบอลหกหกเนาะ บอลแปดมันบ่อยู่เนาะ
ตอนนั้นน้องแม่เนาะเขาเห็นเขียนน้องแม่
หาหอยเดื่อพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ รวมทั้งหมดได้ร้อยป้าย เป็นร้อยป้ายโลร้อยป้ายร้อยป้ายน้อย กลัวสิได้แต่ละหน่วย หายากอยู่เด้อล่ะ เจอเลยจากหอยจริงหอยปลอม หอยจริงเว้ย ได้มาแล้ว ในระหว่างนี้ก็เห็นหอยแหละ คน หอยเดื่อ ได้มาแล้วน้อยใหญ่ๆ เฮาสิมาแย่งตอนกลางคืน ตอนกลางคืนมีแต่หน่วยใหญ่ๆทุกคนเอ้ย กลางเว้นหน่วยบ่ใหญ่ปานใดถ้ากลางเว้นกะสิหาเปิดตามใบไม้เนาะ ถ้ากลางคืนกะสิหาเลาะเยื้องไว้สิละ